iPhone 11 เครื่องนี้มานะครับ จอแตกนะครับ จอแตกข้างบนนะครับ เป็นจุดสีดำๆนะครับผม เรามาเริ่มเปลี่ยนจอกันเลยนะครับ เริ่มด้วยการแกะหน้าจอออกก่อนนะครับ ขันน็อตออกมาครับ ขันขันขันนะครับ ขันน็อตแบต เพื่อที่เราจะแกะตัวจอเก่าออกมานะครับผม เปิดซิงค์ แกะแบตเตอรี่นะครับผมแกะจอออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็ติดซีลกันน้ำไว้รอเลยนะครับ เราแถมซีลกันน้ำให้ด้วยนะครับ เอาจอใหม่ออกมาครับผม เริ่มประกอบได้เลยครับ ประกอบจอเสร็จ ขันน็อตอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ขันน็อตเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ประกบจอเข้าตัวเครื่องนะครับ เรามาเทสจอกันครับผม โอเคครับ สีสันสวยงามปกติ ใช้งานได้เหมือนเดิมเลยนะครับ